ผู้หญิงที่บอกว่าชอบผู้ชายเล่นกีตาร์ได้และปกป้องเธอได้ด้วย ผมก็เลยเป็นให้เธอ เป็นไงก็จบหลักสูตรเล่นกีตาร์ได้ไหมได้ปกป้องมึงได้ไหมได้ที่เราสอบแล้วพวกเราก็ได้ลอกกัน แต่หลังจากนั้นก็ได้เห็นอะไรบางอย่างบนเพดานนั่นคือครูที่กำลังจ้องจะเล่นพวกเราอยู่ เฮ้ยเพื่อนกูได้กินกูได้กินความเมตตาระยะยาวจากผู้เป็นอาจารย์กูอะ
ระเบิดและเป็นโจรสำหรับทุกคน
หมอต่อไปนี้คนไข้กินได้เฉพาะอาหารทะเลนะครับคนไข้ป้าพาลูกหัดว่ายน้ำกัน แล้วมึงคิดว่าทำอย่างนี้อาการมันจะหายไหมเฮียเมื่ออาจารย์ออกจากห้องผู้หญิงตั้งใจนั้นดีกว่าผู้ชาย ผู้หญิงถามฉันเป็นอะไรมากหรือเปล่า กู้ภัยขาคุณถลอกนิดหน่อย ผู้หญิงในขาของฉันขอดูหน่อยดิกู้ภัยอ๋อขาของคุณอยู่อีกขั้นหนึ่งครับเอาไหนว่านิดหน่อยกู้ภัย ก็นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยที่ขาไม่ใช่หน่อยที่คุณเนี่ย